ถ้าพูดถึงงาน Mega Event นะครับ งานที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือ World Expo แต่ก็ไม่ได้มีแค่งานนั้นงานเดียวนะครับ จะมีอีกหนึ่งงานที่ใหญ่ไม่แพ้กัน นั่นก็คือ Specialized Expo ในปี สองพันยี่สิบแปด นะครับ ภูเก็ตเป็นอีกหนึ่งเมืองนะครับ ที่จะมีสิทธิ์ลุ้นจัดงานนี้ด้วยนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับ กับคุณจิรุตถ์ อิศรางกูร ณ อยุธยา ผู้อำนวยการ ทีเซ็บ สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนครับ สวัสดีครับ ผอ.จิรุตถ์ครับ
สวัสดีครับคุณนุ
ครับ ผอ.จิรุตถ์อยากให้พูดถึง Specialized Expo ก่อนเลย มันคืองานอะไร งานประเภทแบบไหนครับ
งาน Specialized Expo เนี่ยเอ่อเป็นงานที่เรียกว่าเป็นเอ่องาน Exposition ก็คืองานการแสดงทางด้านนิทรรศการที่ใหญ่ที่สุดนะครับรองจาก
อืมครับ
World Expo นะครับ World Expo เนี่ยจะจัดทุก ห้า ปีเช่นเดียวกันกับ Specialized Expo แต่ Specialized Expo เนี่ยจะจัดอยู่ระหว่างปีเอ่อที่ไม่ได้จัด Expo ก็คือช่วงกลางก็คือเอ่อ Expo ใหญ่จะจัดปี สองห้าเนี่ยนะครับก็คือตอนนี้ประเทศที่จะจัดก็คือที่ญี่ปุ่น
อืมครับ อันนี้คือ World Expo
เป็น World Expo นะครับ
อืม
ส่วน Specialized Expo เนี่ยก็จะเรียกว่าขนาดขนาดจะเล็กลงกว่านะครับ แล้วก็จะเป็นโครงการที่ต้องมีเขาเรียกว่า legacy plan ก็คือว่าจะต้องสร้างอยู่บนพื้นที่ของที่มีโครงการอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นเอ่อที่เราเสนอในครั้งนี้ก็คือที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นคณะกรรมการระดับชาติที่ร่วมกันเสนอ เนื่องจากว่าเอ่อพื้นที่ที่เราจะจัดเนี่ยต้องใช้พื้นที่ทั้งหมดเนี่ยเอ่อไม่ต่ำกว่า
ครับ
สองแสนห้าหมื่น ตารางเมตร
โอ้โฮ อืมครับ
ซึ่งก็คือประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าไร่นะครับ
อือฮึ
ซึ่งเราได้พื้นที่ที่หาดไม้ขาวนะครับ ที่ตรงวชิระพยาบาล ซึ่งก็จะพัฒนาไปเป็น Medical Center and Wellness นะครับ ซึ่งเอ่อมีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่นะครับ เป็นงาน Exposition นะครับ เป็นงานนิทรรศการที่แสดงถึงนวัตกรรมและความก้าวหน้า นวัตกรรมทางด้านสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมทางด้านความคิดของมนุษย์ ปรัชญาต่างๆด้วยนะครับ
ก็คือเป็นการโชว์ประเทศ
ใช่ครับ
โชว์ประเทศเป็นงานโชว์ประเทศเลยอืม
โชว์ประเทศ เป็นงานโชว์นวัตกรรมของประเทศถ้าเรียกได้ว่าเป็นโชว์นวัตกรรม
อืมอืม
แต่คำว่านวัตกรรมเนี่ยไม่ได้แปลว่านวัตกรรมความก้าวหน้าอย่างเดียว มันเป็นเรื่องความรู้ เป็นเรื่องศาสตร์เป็นเรื่อง
ครับ
belief ด้วย เดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นเรื่องของความเชื่อทางด้านสังคม การพัฒนาสังคม เป็นในเชิงของการพัฒนาครับ ทีเซ็บ ในฐานะที่เป็น bidding agency ก็คือเป็นการดึงงาน เป็นหน่วยงานดึงงานของโลกเนี่ย เราต้องพยายามดึง เอ่อเรียกว่า
อืม
mega event
อืม ครับ
ซึ่ง mega event ในโลกเนี่ยก็มีอยู่ สาม งานใหญ่ๆ ที่เราศึกษาก็คืออย่าง
อืม
เอ่อ World Expo นะครับหรือ Special Expo มีอย่างโอลิมปิก
อืมครับ อ๋อ ครับ
หรือมีอย่าง ฟีฟ่า อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง
อืมฟุตบอลโลก
ฟุตบอลโลกอะไรเงี้ย ก็เราก็เมื่อประมาณ สอง ปีที่แล้ว เราก็ดูแล้วเนี่ยว่าศักยภาพประเทศไทยมีความพร้อม เป็นการลงทุนที่เรียกว่าครั้งเดียว
ถามผอ.หน่อยนะครับ ทำไมต้องภูเก็ตครับ
ที่จะต้องเป็นเอ่อเนื่องจากมีการเอ่อพิจารณานะครับจากทางรัฐบาลนะครับ
ครับ
มีหลายพื้นที่ที่เราดูเขาเผอิญภูเก็ตเนี่ยมีวชิระพยาบาลที่มีโครงการอยู่แล้วด้วย
อืม ครับ
เพราะนั้นก็จะตรงเข้ากับลักษณะของ Specialized Expo ที่จะต้องสร้างอยู่บนพื้นที่
อืม อืม
ที่จะต้องมีโครงการที่ดำเนินการอยู่แล้วครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นภูเก็ตก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่ เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวคนรู้จักอยู่แล้วด้วย
ใช่ครับ แล้วก็มีการพัฒนาเมืองที่ชัดเจน มีโครงสร้างพื้นฐานที่พร้อม
ครับ
เพราะว่าจะต้องมีเรียกว่า international airport
อืม
คือท่าอากาศยานเอ่อสนามบินนานาชาตินะครับแล้วก็เดินทางถึงได้ทุกได้ทุกแบบนะครับทั้งทางรถแล้วก็ทางเรือ
อืมครับ อืม
มีโครงการทางด้านโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นถนน
อืม ครับ
ขยายสนามบิน รถไฟฟ้ารางเบา เอ็ม อาร์ ที เนี่ยเอ่องบประมาณรวมๆกันได้ประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
อืม
ในการที่จะมาลงในพื้นที่นี้
อืม ครับ
สำหรับที่จะมาช่วยทำให้การจัดงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างดีแล้วก็มีโครงการรองรับ
อืม
Medical Center ต่อไปด้วยครับ
อืม ทีนี้แนวคิดที่ไทยเราไปเสนอเนี่ย เราใช้แนวคิดอะไรบ้าง
แนวคิดเนี่ยเรามาด้วยธีม Future of Life Living in Harmony Sharing Prosperity นะครับ
ครับ
ซึ่งเอ่อเราเน้นจากพื้นที่ด้วย เพราะว่าเป็นพื้นที่ของกระทรวงสาธารณสุข ก็จะเป็นการ present ในเรื่องของ Health กับ Wellness
อ๋อครับ
แล้วก็เรียกว่านวัตกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมด้าน Green นวัตกรรมทางด้านพลังงานสะอาด
ครับ
ซึ่งโครงการ Expo เอ่อ Special Expo ครั้งนี้ที่ภูเก็ตเนี่ยจนไปถึงในเรื่องของการก่อสร้างเนี่ยก็จะเป็นการก่อสร้างที่จะต้องดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเอ่อวัสดุต่างๆที่ใช้ก็ต้องเป็นวัสดุที่อยู่ในพื้นที่
อืม อืม ครับ ถ้าพูดถึงการเตรียมความพร้อมก่อนหน้านี้ โอ้โห ผมเชื่อว่าทีมงานผอ.แล้วก็หน่วยงานต่างๆ คงเตรียมความพร้อมมานานมากๆแล้วกว่าที่จะมาเสนอตัวที่อยากจะคว้างานนี้มา
ครับ
มาจัดในเมืองไทยนะครับ ขั้นตอนเรื่องของความพร้อมเรื่องของข้อมูลต่างๆเนี่ยเรา เราทำยังไงบ้างครับ
คือ ที เซป จริงเป็นเพียงหน่วยงานเดียวนะครับในเรื่องของการทำ bidding แล้วก็การดำเนินการในเพื่อรวบรวมแล้วก็ทำงานร่วมกับทุกภาคส่วน
ครับ
หลักๆเนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นจังหวัดภูเก็ตที่มีทั้งภาครัฐเอกชนที่นำเสนอเอ่อเข้าครม.
อืม อืม
นะครับก็มีเรื่องที่ตอนนั้นผมก็มีอยู่ในคณะทำงานด้วยที่ว่าโอ้เนี่ยเอกชนเนี่ยเข้าไปทางด้านกรอทางกรอนี่คือความร่วมมือเอกชนรัฐเนี่ยเข้าไปเสนอในช่วงครม.เนี่ยทำให้เราได้ครั้งนี้ต้องยอมรับว่า
อืม อืม ครับ อืม
ภาคเอกชนของภูเก็ตเองท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของภูเก็ตเองก็ช่วยกันอย่างเต็มที่
อืม อืม
รวมไปถึงกระทรวงสาธารณสุขซึ่งเป็นเจ้าของ
พื้นที่อืม
พื้นที่ แล้วก็เป็นทีมด้วยนะครับเราก็เริ่มทำงานกันมาสองปีเหมือนกันก็เป็นงานที่ผมคิดว่าทุกคนร่วมกันแบบเต็มที่จริงๆครับ
อืม อืม ก็มีทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน มีทั้งคนในชุมชนด้วย คือทุกคนเนี่ยพยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะ
ครับใช่ครับ
present ประเทศไทยอยากได้งานนี้มาครอง
ครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้ผอ.วิเคราะห์ เนื่องจากต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะครับว่ามันเป็นการแข่งขัน มันเป็นการแข่งขัน เพราะฉะนั้นจะต้องมีคู่แข่ง คู่แข่งถ้าเราประเมิน
คู่แข่งนี่ก็ถือว่าเป็น big deal เราเนี่ยเป็นประเทศเดียวในเอเชียที่เสนอนะครับที่เข้ารอบสุดท้ายเนี่ยมีอยู่ห้าประเทศที่เสนอมีห้าประเทศแล้วก็เข้ารอบมาทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งคือเดือนมิถุนาคือวันตัดสิน
อืมวิทยาที่จะถึงเนี้แหละอืมอืมครับ
นะครับ ที่จะถึงเนี่ยนะครับเราเหลือเวลาอีกประมาณห้าเดือนนะครับความเข้มข้นตอนนี้อยู่ที่ว่าจะจะต้องช่วยกันหาเสียงนะครับช่วยกันหาเสียงแล้วก็จะต้องมีการทำเรียกว่าเหมือนโรดโชว์แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่
อืม
จะต้องไปพยายามโน้มน้าวสมาชิกทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองประเทศซึ่งจะโหวตกันในวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนะครับซึ่งก็จะเป็นซีรีส์ซีรีส์ไปแล้วก็
อืม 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 อืมครับ
หลักๆก็จะเป็นท่านทูตที่ฝรั่งเศสนะครับท่านทูตไทยที่ฝรั่งเศสนะครับในการที่แล้วก็ท่านทูตพาณิชย์ซึ่งท่านเป็น member ทุกคนช่วยกันอย่างเต็มที่เลยตอนนี้ในการที่จะโน้มน้าวสมาชิกนะครับ
ครับ
บี ไอ อี แล้วก็ ที่จะช่วยโหวตกันในในช่วงเดือนมิถุนายนคือเนื่องจากครั้งนี้เป็นห้าประเทศนะครับเขาก็จะโหวตในลักษณะของ ประเทศไหนที่คะแนนน้อยที่สุดในห้าประเทศก็จะออกก่อนเพราะฉะนั้นต้องโหวตออกทั้งหมดสี่รอบเพราะฉะนั้นเนี่ยการหาเสียงเนี่ยต้องเข้มข้น
ครับ โอ้ครับ อืม
นะครับเข้มข้นในเชิงของที่ว่ามีกลุ่ม
อืม
อย่างมีกลุ่มประเทศแอฟริกาที่มีเสียงคือ one one vote for one country one country for one vote เนี่ยกลุ่มประเทศแอฟริกาทั้งห้าสิบประเทศเพราะฉะนั้นแต่ละประเทศมีความสำคัญและมีเสียงสำคัญสูง
พอครับจนถึงวินาทีนี้แล้วเนี่ยเรามองถึงโอกาสที่จะคว้างานนี้มามากน้อยแค่ไหนครับ
ผมผมเห็นว่าการทำงานครั้งนี้เป็นการทำงานที่ทุกคนทำกันอย่างเต็มที่จริงๆนะครับ และเรา ทีเซ็บในฐานะที่เป็นหน่วยหนึ่งในที่รับผิดชอบในเรื่องของการ bidding เนี่ย เราก็มีการทำเอ่อเรียกว่าข้อมูลต่างๆในการเปิดเปรียบเทียบถึงโอกาสต่างๆเนี่ยผมคิดว่าโอกาสเราค่อนข้างดีนะครับในเรื่องของเอ่อเรียกว่าข้อกำหนดต่างๆเราทำมาผ่านหมดผ่านได้ดีด้วย
อืม ครับ
ตอนนี้เหลือในเรื่องของการ หาเสียงในต่างประเทศซึ่งคนที่แข่งด้วยนะครับก็มีสหรัฐอเมริกา
อือฮึ
มีอย่างสเปน
โอ้โฮบิ๊กเบิ้มทั้งนั้น
มีอย่างเซอร์เบียนะครับ แล้วก็มีอย่างอาร์เจนตินาซึ่งก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญในระดับโลก
ครับ
การโน้มน้าวไม่ใช่เรื่องง่ายแต่การที่เราเป็นหนึ่งในเอเชียก็มีโอกาสก็ถือว่าเราเราทำได้ดีโอกาสถ้าถามถึงโอกาสในการชนะเนี่ยผมคิดว่าก็เราก็มีครับเราก็มีแต่ไม่ได้แปลว่าการที่เราทำดีทั้งหมดเนี่ยเราจะชนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้
อืม อืม อืม
คือช่วงโค้งสุดท้ายละที่ทุกคนคงจะต้อง
ครับ
เร่งกันส่งเสียงบอกว่าประเทศไทยพร้อมนะครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามองข้ามช็อต สมมุติเราได้งานนี้มาและหวังว่าจะได้ด้วย จะเกิดอะไรขึ้นการเปลี่ยนแปลงจะเกิดอะไรขึ้นภูเก็ตจะเกิดอะไรขึ้นประเทศไทยจะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าเราได้งานนี้เนี่ยจะเป็นงานแรกที่ประเทศไทยได้จัด ไม่ใช่ประเทศไทยอย่างเดียวด้วยอาเซียน
อืมอืม
นะครับ แล้วก็ถึงรวมไปถึงเอเชียใต้ด้วย
ครับ
จะได้จัดงานที่เรียกว่าเป็นระดับ Expo
อืม
เป็นการรวมระหว่างนานาชาติมากกว่าร้อยชาติในการที่จะมาแสดงในเรื่องนวัตกรรมนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
โอกาสเหมาะก็คือไทยแลนด์จะอยู่ใน map
อืม
ของประเทศของของโลกแล้วว่าเราสามารถจัดงานที่เป็นระดับโลกได้
อืม
การที่มีโครงการนี้ในภูเก็ตเนี่ย ทำให้มีโอกาสที่ทางไม่ใช่เฉพาะภูเก็ตแต่อันดามันเนี่ยจะได้รองรับในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับ
อืม ครับ
จะมีคนเข้ามาไม่ต่ำกว่า เจ็ด ล้าน visitation นะครับ
โอ้โหเจ็ดล้าน
ในช่วงเวลาดังกล่าวแต่หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีโครงการต่อเนื่องเนี่ยเราก็มีความพร้อมและที่สามารถที่จะรับได้ขนาดนั้น
อืม ครับ
มันก็จะเป็นการพัฒนาเมืองครับ
เม็ดเงินประมาณเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเราเราได้งานนี้มา
ระหว่าง เก้าสิบ วันเนี่ยนะครับ Economic Impact ที่เราคำนวณกันก็คือประมาณ สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท
สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาท
ครับ คือที่ที่จะเกิดขึ้นในงานเนี่ย สี่หมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะครับในพื้นที่ภูเก็ตแล้วก็อันดามันในการจัดงาน
อืม การจัดงานอืม
เราไม่รวมถึงคนที่จะมาพักระยะยาว
อืม
คนที่จะไม่มาเพื่อมาดูงาน Expo แต่มาดู เพราะว่าตอนนี้เนี่ยค่าเฉลี่ยของการพักพำนักในประเทศเนี่ยสูงขึ้น เพราะว่าเขาจะเดินทางไปในหลายพื้นที่นะครับ แล้วก็ในเรื่องของ workation เดี๋ยวนี้เนี่ยโลกเปลี่ยนไปนะครับ ไม่ได้แปลว่าคนมาเที่ยวแล้วกลับบางทีคนก็ทำงานในขณะที่มาเที่ยวได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น สี่หมื่นเก้าพัน ล้านเนี่ยจะเป็นตัวเลขที่เห็นชัดที่สุด
ตัวตั้ง
ตัวตั้งนะครับแล้วก็สามารถจ้างงานในพื้นที่เนี่ยได้ไม่ต่ำกว่าแสนหนึ่งหมื่นอัตรา
อืม อืม
นี่ก็คือตัวเลข Economic Impact ที่ที่เราทำมา
อืม แล้วก็จะมีตัวเลขอื่นๆอีกที่เป็นเอฟเฟกต์ตามมาด้วย ผอ.ครับอยากให้ฝากถึงคนไทยทุกคน แม้ว่าเราอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์โหวต หลังจากนี้อยากให้ฝากถึงคนไทยว่าจะส่งกำลังใจไงบ้างครับ
จริงๆทางกกรนะฮะแล้วก็ทางท่านสนั่นเนี่ยได้ร่วมกับทางเราเนี่ย ทำในเชิงว่าเออแล้วแล้วประชาชนชาวไทยเราร่วมอะไรกันได้
อืม ครับ
เราก็มี คิว อาร์ Code นะครับที่จะขอให้ขึ้นตรงนี้นะครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับ อืม
แล้วก็มี คิว อาร์ Code นะครับที่ทุกคนสามารถเข้ามาแล้วก็บอกว่าเราพร้อมนะครับที่จะร่วม
อืมครับอืม
ถึงแม้เราไม่ได้โหวต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนน แต่อันเนี้ยจะเป็นคะแนนส่วนหนึ่งที่เราจะไป present ให้กับสมาชิกบี
ครับ
ไอ อี ดู โดยเฉพาะท่านเลขาใหญ่ที่ทำงานร่วมกับเราเนี่ยว่า อันนี้แหละคือพลังของคนไทยทั้งชาตินะ
นี่แหละพลังของเรา
แล้วผมก็จะทำเป็นข้อมูลเนี่ยให้กับเขาอีกทีว่าตัวเลขที่โหวตเนี่ยเป็นตัวเลขที่มาจากประชาชน
อืม
ชาวไทยทุกคนที่
อืม
เราพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพแล้วก็อยากได้งานนี้จริงๆนะครับ
อืม
Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์
ครับ วันนี้ขอขอบคุณผอ.จิรุตมากเลยนะครับ ที่มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับงานลึกมากเกี่ยวกับ Specialized Expo หวังว่าภูเก็ตของเราจะได้เป็นเจ้าภาพนะครับ แล้วเชื่อว่าคนไทยทุกคนเอาใจช่วยทีมไทยแลนด์ทุกคนนะครับ วันนี้ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตไทยแลนด์จะไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวเท่านั้นนะครับที่ไทยจะได้ การค้า การลงทุน การสร้างงานสร้างรายได้จะตามมาด้วย ชื่อเสียงของเราจะไกลกว่านี้มากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ภูเก็ตไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ จะถูกยกระดับพลิกโฉมทั้งเมือง ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี แล้วก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญของคนไทยทุกคนนะครับ เดือนมิถุนายนนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับฟังข่าวดีพร้อมกันครับ